นะฮะ
มาครับเพื่อน เอฟ ซี เรามาทอดซี่โครงหมูกันเถอะค่ะเถอะค่ะทอดไอ้หม้อเก่าเมื่อวานนี่แหละ เพราะว่าเราทอดกระทะไม่ได้แหละมันกระเด็นเพื่อน เอฟ ซี มันเลอะเลยหลังบ้าน เอาโครงหมูใส่เลยเพื่อน เอฟ ซี โครงหมูนี่ ซื้อมา ทอดซี่โครงหมูเพื่อน เอฟ ซี เพื่อน มันหมูมาแหละเพื่อน เอฟ ซี โครงหมูมันก็มีน้ำมันนิดๆนะมันออกมันหมูด้วยกันเนี่ย ทอดซี่โครงหมูเพื่อน เอฟ ซี ซื้อมาเมื่อวานเนี่ย เอาเด้อพี่น้องทอดกระดูกหมูกันเด้อ กับข้าวกันเด้อเพื่อน เอฟ ซี ช่วยเพื่อน เอฟ ซี ไปทำทำกับข้าวนะคะวันนี้ ช่วยเพื่อน เอฟ ซี ทำข้าวทอดกระดูกหมูเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราก็คนๆนะครับเพื่อน เอฟ ซี ใส่เข้าไปเลย คนไปเลยเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้มองเพื่อน เอฟ ซี มันยังไม่กระเด็น ไม่กระเด็นกระดอนเพื่อน เอฟ ซี โอ้อากาศร้อนมากเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เราโทษแล้วเราไม่เอาแล้วเพื่อน เอฟ ซี ประมาณนี้เพื่อน เอฟ ซี นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่ ซี่โครงหมูทอดครับเพื่อน เอฟ ซี มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง ซี่โครงหมูทอดค่ะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ครับเพื่อน เอฟ ซี